สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลสเต็ปนะครับเป็นฟุตบอลสเต็ป2ในวันจันทร์ที่ 3 มกราคม 2565 นะครับโดยในช่องนี้นะครับก็คัดบอลเด็ดไว้ให้อยู่ 2 คู่เป็นบอลลาลิก้าสเปนทั้ง 2 คู่เลยนะครับ ทีเด็ดในคู่แรกนะครับจะเป็นคู่ของเบียร์เรลนะครับเล่นในบ้านเจอกับเลบันเต้นะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 01:00 ตรงเลยนะครับโดยทางเจ้าบ้านอยู่อันดับ 10 ของตารางนะครับ6นัดล่าสุดนะครับชนะ 5 นัดติดต่อกัน แล้วก็แพ้ 1 นะครับส่วนทางทีมเยือนนะครับเลบันเต้นะครับอยู่อันดับที่ 20 ของตารางนะครับ6นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับ สถิติการเจอกัน 6 นัดล่าสุดนะครับเป็นเบียร์เรลนะครับชนะ 3 นะครับเลบันเต้ชนะ 2 แล้วก็เสมอ 1 นะครับโดยในนัดล่าสุดที่เสมอกันเนี่ยก็เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เกมอุ่นเครื่องเป็นลาลิก้านะครับเบียร์ริวบุกไปเยือนเลบันเต้อัดถล่มคาบ้านไปที่ 5-1 เลยนะครับวันนี้เบียร์ริวเล่นในบ้านผมมองว่าน่าจะยิงขาดนะครับเพราะนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็อัดอาราเวสไปได้นะครับที่ 5-2 นะครับ ส่วน เลบันเต้นะครับนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็แพ้บาเลนเซียไปนะครับ ที่ 4-3 นะครับ สถิติการเล่นในบ้านนะครับของทางเบียร์ริวนะครับ9นัดนะครับชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิง 19 เสีย 11 นะครับส่วนทางทีมเยือนนะครับเลบันเต้นะครับ9นัดนะครับไม่ชนะใครนะครับเสมอ 2 แพ้ 7 นะครับยิง 10 เสีย 20 นะครับวันนี้นะครับมาเยือนยังไงก็แพ้แน่นอนนะครับเพราะว่าเบียร์ริวฟอร์มร้อนขนาดนี้นะครับต่อไปครับคู่แรกนะครับต่อเบียร์ริวที่ราคาลูกควบลูกครึ่งไปได้เลยครับ ในคู่ที่2นะครับก็จะเป็นคู่ของคาดิสนะครับกับเซบีย่านะครับคู่นี้จะเตะดึกหน่อยนะครับเตะเวลา ตี 3:15 นะครับโดยทางเจ้าบ้านนะครับคาดิสนะครับอยู่อันดับ 19 ของตารางนะครับ6นัดล่าสุดนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับส่วนเซบีย่านะครับอยู่อันดับ 2 ของตารางนะครับ6นัดล่าสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับตรงนี้นะครับคู่นี้ชัดเจนตรงที่สถิติการเจอกันนะครับทั้งหมด 6 นัดล่าสุดเซบีย่านะครับชนะทั้ง 6 นัดรวดเลยนะครับคาดิสนะครับแพ้ทางเซบีย่านะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านนะครับแต่เจอเซบีย่าไปนะผมมองว่าน่าจะโดนนะครับ สถิติการเล่นในบ้านนะครับของคาดิสเองนะครับ9นัดไม่ชนะใครเสมอ 5 แพ้ 4 ยิง 6 เสีย 14 นะครับส่วนเซบีย่าเองเล่นเกมเยือน 9 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิง 8 เสีย 5 นะครับวันนี้อาจจะไม่ยิงถล่มทลายนะครับเซบีย่านะครับแต่มีโอกาสชนะสูงมากๆนะครับอาจเป็นชนะเฉือนนะครับคู่นี้ผมขอฟันธงเป็นเซบีย่าชนะเฉือนไปแล้วกันนะครับราคาที่ให้ต่อก็จะให้ต่อเป็นเซบีย่านะครับทีมเยือนนะครับที่ราคา ครึ่งลูกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในช่องนี้นะครับก็จะให้ทีเด็ดฟุตบอลสเต็ป2ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับให้ทีเด็ดผิดพลาดประการใดก็กราบประทานอภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยๆเฮงทุกท่านครับผมไปก่อนละครับสวัสดีครับ